การฝึกซ้อมจากคุณครูโรงเรียนวัดหนองหว้าแล้วก็ท่านผู้อำนวยการอาจินแต้อุ่นนะครับเป็นผู้กำกับอำนวยการแสดงในครั้งนี้ครับอ่าขอเสียงปรบมือ
กองเชียร์
กองเชียร์กองเชียร์ผู้ปกครองวัดหนองเอ้ย
กองเชียร์พร้อมไหม
โรงเรียน
ขอเสียงหน่อยแล้ว เอาพร้อมแล้วนะครับขนมครก เราเชิญเพลงมากินกับ ถ้ายังยังก็ยัง
ยังยังยัง
ก็ยัง แป๊บนึงนะฮะกำลังเซะอยู่นะครับขนมครก
ไม่เคยจะหมด คุณป้าตอบมาอย่างดีวันนี้ sorry ใช่อยากกินขนมครกขอแบบสดๆถ้ามันยังมีไส้กรอกไส้ครีมไส้อั่วรวมไปถึงไส้ถั่วมาได้ก็ดีกลับมาถึงบ้านยิ้มแรงแต่ว่าคุณพี่ชายตอบมาทันทีขนมครกมันไม่ต้องไป อยากกินขนมครกอีจังแต่ตังค์ไม่มีสงสัยจะอดอยากกินมันมาตั้งนานขนมครกโบราณหัวกิ่งก็หลุด ฟังมาได้ทุกทีวันดีคืนดีไม่เคยจะหมดคุณป้าตอบมาอย่างดีวันนี้ sorry ขนมครกมันหมด ใช่อยากกินขนมครกขอแบบสดๆถ้ามันยังมีไส้กรอกไส้ครีมไส้อั่วรวมไปถึงไส้ถั่วมาได้ก็ดีกลับมาถึงบ้านยิ้มแรงแต่ว่าคุณพี่ชายตอบมาทันทีขนมครกมันไม่ต้องไป อยากกินขนมครกอีจังแต่ตังค์ไม่มีสงสัยจะอดอยากกินมันมาตั้งนานขนมครกโบราณหัวกิ่งก็หลุด ฟังมาได้ทุกทีวันดีคืนดีไม่เคยจะหมดคุณป้าตอบมาอย่างดีวันนี้ sorry ขนมครกมันหมด ใช่อยากกินขนมครกขอแบบสดๆถ้ามันยังมีไส้กรอกไส้ครีมไส้อั่วรวมไปถึงไส้ถั่วมาได้ก็ดีกลับมาถึงบ้านยิ้มแรงแต่ว่าคุณพี่ชายตอบมาทัน
ขนมครกครับจบแล้วครับ
อ่าขอเสียงปรบมือครับใน
เอามาลายพร้อมไหม
อ่าน้องหนูรับมาลัยจากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเลยลูกไป เดินเลยลูกเดินเลยลูกเดิน
อ่า
ใกล้ๆเลย <laughs> นักแสดง อ่าก้มเลยลูกก้มลงเลย
เอาลูกใครหลานใครนะครับ
ก้มเลยนั่งนั่งนั่งลงอ่า ผู้ปกครองจับลูกด้วยนะลูกจับ
อ้าว
มาลายหนักกันเลยเดี๋ยวเรียนเชิญท่านกำนันครับได้มอบของที่ระลึกให้กับน้องๆทั้งเอ่อเจ็ดคน นะ
อ่าดูให้ดีนะครับผมนะ
โอเคครับ
ถือถือได้บ้างถือพี่ถือให้ไหม
เดี๋ยวเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่พรเทพนะครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่พรเทพได้มอบของที่ระลึกนะครับ
เชิญครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ผู้ปกครองได้ถ่ายภาพก่อนนะครับ ก่อนชุดสุดท้ายนะครับต้องขอบพระคุณนะครับคุณครูผู้ฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการ ที่ได้ เป็นผู้ควบคุมอำนวยการแสดงในครั้งนี้นะครับก็เป็นชุดสุดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับ
ชื่นใจนะครับที่มีน้องๆเยาวชนบ้านเราเนี่ยนะครับที่ กล้าแสดงออกนะครับ
ครับผม
นะ ถือว่าหนองว่านี่มีเยอะนะมีหลายคนนะ
ใช่ครับเจ็ดคนเจ็ดคนด้วยกัน
นะครับ ทั้งอนุบาลแล้วก็ทั้งรุ่นนี้นะครับ
อ่ะผู้ปกครองถ่ายเสร็จยัง
อ่ะพอแล้วไหมครับผมไม่เชียร์ครับ
อ่ะเสร็จแล้วน้องหนูถอยหลังมาลูกถอยหลังมา
ผมรู้ยังครับเอาไปครับ
อ่ะถอยหลังมาลูกถอยหลังมาถ่ายภาพก่อน